ปล่อยตรงท่า
วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์ยกมือ
วันอาทิตย์มาทางนี้
วันอาทิตย์มาเข้าคิว
วันอาทิตย์มาทางนี้
เข้าแถวทางนี้
Sunday เพื่อน
อาทิตย์หมดเลยค่ะ วันอาทิตย์เข้าแถว
ให้เกิดวันศุกร์อ่ะ
วันจะวันอาทิตย์เข้าแถวค่ะ เข้าแถววันอาทิตย์
ลุมเรา
พี่โจมากางร่มให้คุณแม่
อ้าว
วันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์แล้ววันจันทร์อยู่ไหนคะ
วันพุธ
ขออย่างดีมาก
วันอะไร
สายเนี่ย ได้ยินไหม
เจ้าไดมอนด์ที่เกิดวันอาทิตย์เข้าแถว
วันจันทร์
จะขึ้นเครื่องแล้ว
วันอะไรไปพร้อมกันเลยอย่าเพิ่งวันเสาร์อยู่กับพี่นุ่นพี่นุ่นวันเสาร์
ไปด้วยกันนี่ไปวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์ไปอยู่กองนี้กองนี้
นี่
วันพฤหัสค่ะเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
ไปเด็กก็มาพร้อมกันไง
อ่าแล้วก็อะไร
อ้าวผมไม่มีพวกเลยเลย
วันอะไรคะ
ต่อจากพี่นะ
วันอาทิตย์เหรอ
ต่อจากพี่
จันทร์ต่อจากพี่ต่อจากพี่
ก็ต่อจากวันอาทิตย์วันอะไร
ดัดแรงดัดแรง
ย้อนไปวันพฤหัสเหรอ
ต้องถามถามเจ้าของรถ
มีไหมวันอาทิตย์วันอาทิตย์กี่คนได้ยัง
ได้แล้ว
President
วันอะไรนะวันเสาร์วันเสาร์เราแป๊บเดียววันอาทิตย์
ในระหว่างนี้
รอแป๊บไม่เอารอปลา
อ้าวผมชายวันอาทิตย์เหรอ
วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์
อ๋อ
อ๋อ
สุดยอดน่ารักจริงๆเรา
รักไหม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ให้ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้โชว์ด้วย
พี่เดชหันหน้ามาหน่อย
ทำเหมือนห้าร้อยพีวีเลยนะเนี่ย ครับ
ขอด้วยสิโอ
จัดชุดจัดชุดห้าร้อยพีวี
วันพุธครับ
สามารถหนึ่งนะ
ครบครบอาทิตย์เลยเลยเนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย
โอ้วันอะไร มาตรงนี้ลูก
พี่แม็กนะคะ
มารับปลาก่อน
ผมวันจันทร์
เสาร์
มีคนเดียวเลยมั้งนี่วันจันทร์
ที่นู่นนี่เหรอคะ
เอ๊ะทำไมเด็กตัวเดียว
พี่แนทกับวันพุธคนเดียว
เดี๋ยวโอกับพี่เหมือนกัน
ใช่ป่ะ วันที่เข้าออฟฟิศ
ของเอ้ยของพี่แนทก่อน
เดี๋ยวพี่แนท
วันจันทร์ทำไมมีคนเดียว
ครับ
วันพุธ
มีความสุขกันเนี่ย
โอ้